ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทย
สวัสดีนะครับ ผมก็จะกับณัฐวุฒิเกมมิ่งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม War Planet Online คลิปนี้จะมาสอนการโลกนะครับ อืม สอนย้ายโลก คนไหนที่ทำไม่เป็นนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งครับผม เราเข้าเกมมาก็จะเป็นฐานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าแผนที่ครับผมจะอยู่ตรง ขวาล่างนะครับผม รูปโลก รอโหลดก่อนนะครับ <coughs> ต่อไปผมก็จะกด ทั่วโลกนะครับผม รูปโลกเหมือนกันนะครับผม อยู่บริเวณขวาล่างนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงมุมนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กด ตรงรูปกาแล็กซี่ครับผม อยู่บริเวณซ้ายล่างนะครับ นี่ครับผม เราก็จะรู้เลยว่าเราอยู่โลกไหน ถ้าเป็นสีเทาๆนี้แสดงว่าเรา เราอยู่โลกนี้ เขาเรียกว่าอะไร โลกที่คุณอยู่ในปัจจุบัน อืม ตอนนี้คุณอยู่โลกนี้อะไรแบบนี้ครับผม ส่วนสีเขียวคือ อ่า ยัง ยังไม่ย้าย เขาเรียกว่าอะไร คุณไม่ได้อยู่โลกนั้น อืม ตอนนี้หนึ่งศูนย์แปดครับผม ตอนนี้ผมน่าจะย้ายโลกไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีเงื่อนไขผม กด รีบไปหน่อย แป๊บหนึ่ง รีบไปหน่อย ก็จะ ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดก็ให้กดบนขวานะครับ นี่ครับผม ขวาบน อันนี้ผมจะทำแบบรีบๆนะครับ นี่ครับผม เงื่อนไข มีทั้งหมดสี่เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งครับผม ศูนย์บัญชาการเลเวลเก้าหรือต่ำกว่านะครับผม หากเกินเลเวลเก้าหรือว่าเลเวลสิบเนี่ย ก็จะย้ายไม่ได้ครับผม ข้อที่สอง เงื่อนไขที่สอง ผู้บัญชาการป้องกันเลเวลสิบห้าหรือต่ำกว่า ต้องเลเวลสิบห้าถึงต่ำกว่า ก็น่า ก็น่าจะเป็น อืม เดี๋ยวค่อยท้ายคลิปไปแล้วกันว่าผู้บัญชาการป้องกันคือใคร เงื่อนไขที่สาม ความแข็งแกร่ง ทุย ความแข็งแกร่งต้องต่ำกว่า ห้าแสน อืม และเงื่อนไขสุดท้าย ดินแดนที่คือ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ดินแดนที่เลือกต้องมีอายุ สามสิบ วันหรือมากกว่าผม แล้วก็มีทรัพยากรที่ไม่เกินนะครับผม น้ำมันกับเหล็กกล้าอย่างละหนึ่งล้าน ส่วนทอเรียมกับพอลิเมอร์อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ รวมทรัพยากรในคูปองด้วย อันนี้ก็จะไม่หายไปนะครับผม ทั้ง ทรัพยากรคูปองแล้วก็ข้อความจะไม่หาย นี่ครับผม ถ้าคุณมีทรัพยากรเกินขีดจำกัด คุณยังสามารถเปลี่ยนโลกได้ แต่คุณจะเสียทรัพยากรส่วนที่เกินไป นี่ นี่ผม เมื่อคุณเปลี่ยนโลกแล้วหากต้องการเปลี่ยนโลกอีก คุณจะต้องรออีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผม หรือ สอง วัน ใช่ผม สอง วัน อือฮึ ตอนนี้ผมอยู่โลก หนึ่งศูนย์หก ผมจะเป็นรูปธงประเทศตุรกีนะครับผม แบบนี้เลย ตอนนี้ผมน่าจะ teleport ไม่ได้นะครับ อือฮึ กลุ่มผมก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม คนไหนเจอ คนไหนอยู่โลก คนไหนย้ายไปที่ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หก ครับผม อยู่แถบแถบ อ่า อเมริกา แคนาดานะครับ แบบนี้เลย อืม ต่อไปไหนเนาะ คิดก่อน คิดแป๊บหนึ่ง ใช่ ผู้บัญชาการป้องกัน ถูกต้อง ผู้บัญชาการป้องกัน รอก่อนนะครับ รอให้มันโหลดก่อน นี่ ผู้บัญชาการป้องกันมันก็จะอยู่ตรงนี้ผม นี่เลย ก็คืออาจจะ Treasure นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเลเวลเท่าไหร่ ก็กดที่ค่าพลังผม นี่ ตอนนี้ผมยังเลเวลสิบสี่อยู่นะผม ผม ผมน่าจะผิดสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกน่าจะเป็น อ่า ฐานศูนย์บัญชาการ อันนี้ผิดเงื่อนไขข้อที่หนึ่งเลย แล้วก็ผมผิดเงื่อนไขข้อที่สามด้วย อืม นั่นแหละ เลยสาเหตุที่ผมย้ายโลกไม่ได้ ต้องอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม การที่จะย้ายโลกได้อะ เราจะต้องมีสิ่งนี้ครับผม อย่าพึ่งนะครับ เราจะต้องมีสิ่งนี้ครับ ก็คือ เทเลพอร์ต ชั้นสูง อย่างน้อยหนึ่งอันนะครับ หนึ่งอันต้องมีครับผม ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอันนะครับผม เทเลพอร์ต ชั้นสูง ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอันนะครับผม ถ้าไม่มีคุณไม่สามารถย้ายโลกได้นะครับ อืม ก็ผมคลิปนี้เพียงเท่านี้ผม คลิปนี้ถือเป็นการสอนเล่นสอนมือใหม่นะครับผม ที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเล่นยังไง มันมีฟีเจอร์นี้ด้วยหรอ อะไรแบบนี้ครับผม ก็คลิปนี้ผมเพียงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป สำหรับผมแล้ว NTWGaming ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ